หากจะเอ่ยชื่อคงเดชชูศรีในวงการตำรวจรุ่นเก่าหลายคนคงไม่มีใครกล้าปฏิเสธฝีมือและชื่อชั้นระดับอาจารย์นักสืบมือปราบท่านนี้ถึงขนาดถูกตั้งฉายาว่าอาจารย์คงนายตำรวจผู้ไม่เคยหวั่นเกรงอิทธิพลสามารถเป็นต้นแบบของผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ยุคใหม่ได้อย่างดีเด็ดหัวโจรร้ายในเมืองหลวงมานักต่อนักจากเด็กนักเรียนหนุ่มโรงเรียนโยธินบูรณะเบนเข็มเลือกสอบเข้าโรงเรียนเตรียมทหารสมัครเหล่านายร้อยตำรวจสามพรานจนจบรุ่นที่17รุ่นเดียวกับพลตำรวจโทล้วนปานรถทิพย์พลตำรวจตรีธวัชชัยพรหมประสิทธิ์และพลตำรวจตรีนุกูลโสมทัศน์รับราชการครั้งแรกเป็นผู้บังคับหมวดทำหน้าที่หัวหน้านปภ.สภ.อำเภอเมืองราชบุรีเป็นสารวัตรใหญ่สน.ห้วยขวางและสารวัตรใหญ่สน.ชนะสงครามก่อนขยับขึ้นรองผู้กำกับการสืบสวนนครบาลเหนือซึมซับวิชานักสืบนานกว่า6ปีถึงเลื่อนเป็นผู้กำกับการนครบาล3และรองผู้บังคับการตำรวจนครบาลเหนือตามลำดับนั่งเก้าอี้รองผู้บังคับการอยู่หลายปีกว่าจะติดยศนายพลตำแหน่งผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีแล้วกลับถิ่นเก่านครบาลเป็นผู้บังคับการนครบาล1กระทั่งย้ายขึ้นรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางตำแหน่งสุดท้ายก่อนเกษียณอายุราชการเมื่อปี 2543 ผลงานของพลตำรวจตรีคงเดชมีมากมายเริ่มตั้งแต่เป็นหัวหน้าคณะสืบสวนจับกุมคดีทุจริตเครื่องราชอิสริยาภรณ์ปี 2530 คลายปมตามจับนายวิษณุเทพเจริญกับพวกที่ใช้อาวุธสงครามถล่มฆ่าพันตำรวจโทขจรเดชพวงสงวนวงศ์ที่จังหวัดอุดรธานีสืบสวนจับจ่าสิบตำรวจธีรชัยป้อมปิดกับพวกในคดีปล้นฆ่านายรุ่งโรจน์สังอุไรแก๊งคนร้ายข้ามชาติส่งผู้หญิงไปทำงานญี่ปุ่นจับกุมดาบตำรวจตรีศรีเดชตุ้ยศักดากับพวกร่วมกันฆ่านายสุภกรจรัสเสถียรหรือกำนันตงอดีตสสมหาสารคามบิดานายยุทธพงศ์จรัสเสถียรสสพรรคประชาธิปัตย์อีกทั้งสืบสวนคลายคดีฆ่านายชัยสิริเรืองกาญจนเศรษฐ์หรือตั้งหัวอดีตสสอุบลราชธานีที่มีนายนิรันดรเรืองกาญจนเศรษฐ์ลูกชายแท้ๆอยู่เบื้องหลัง เป็นคณะทำงานสืบสวนสอบสวนคลี่คลายคดีสังหารนายแสงชัยสุนทรวัฒน์ผู้อำนวยการอสมทจนกระชากโฉมหน้าทีมนักฆ่าและผู้บงการคือนางอุบลบุญยชโลธรเจ้าแม่รายการวิทยุชื่อดังฝั่งภาคอีสานแกะรอยคดีหญิงแพทย์หญิงนิชรีมกรสารสามารถรวบตัวนายสุขุมเชิดชื่นอดีตสวกับพวกเป็นผลสำเร็จรวมถึงคดีฆ่าชำแหละศพนางสาวเจนจิราพลอยองุ่นศรีนักศึกษาแพทย์ที่นายเสริมสาครราชแฟนหนุ่มนักศึกษาแพทย์เป็นฆาตกรโหด ผมคลุกคลีงานนักสืบจริงๆสมัยเป็นรองผู้กำกับการสืบสวนสอบสวนนครบาลเหนือมีลูกน้องที่ปัจจุบันเติบโตอยู่ในวงการมากมายอาทิพานุพงศ์สิงหราณอยุธยาพีระบุญเลี้ยงบันดลตันทไพบูลย์ปรีชาทิมามนตรีสมศักดิ์แสนชื่นและสลิดชัยอเนกเวียงพลตำรวจตรีคงเดชเริ่มต้นเล่าความหลังคดีแรกที่ทำกลายเป็นตำนานมรดกตระกูลเลือดอันโด่งดังในคดียิงนางสาวกุสุมาธรรมวัฒนะลูกสาวนางสุวพีธรรมวัฒนะเจ้าของตลาดยิ่งเจริญที่เข้าไปสืบสวนคลี่คลายปมจนสามารถจับกุมมือปืนและผู้จ้างวานเป็นอาแท้ๆของเธอเอง ตลอดระยะหลายสิบปีในชีวิตนักสืบพลตำรวจตรีคงเดชบอกว่าแทบไม่มีเวลาให้กับครอบครัวบ้านต้องกลายเป็นที่ทำงานทำเป็นเซฟเฮาส์ลูกเต้าต้องคอยหลบเพราะคนเต็มบ้านไปหมดหลายต่อหลายครั้งต้องเผชิญหน้ากับผู้มีอิทธิพลเจ้าพ่อนายบ่อนหรือแม้กระทั่งนายของตัวเองแต่ผมไม่เคยหวั่นเพราะคิดอยู่เสมอว่าตราบใดที่ตำรวจกลัวอิทธิพลแล้วประชาชนจะอยู่กันได้อย่างไรเขาเคยได้รับมอบหมายให้ติดตามจับกุมนายโสธนวิสุทธิ์ผู้กว้างขวางคนดังที่ตกเป็นผู้ต้องหาพัวพันคดีฆ่าผู้จัดการส่วนตัวของพระเอกหนุ่มทูลหิรัญยทรัพย์และคดียิงนายทวีพงษ์มณีนินนักแต่งเพลงชื่อดังกับอีกหลายคดีติดตัวผู้ต้องหารายนี้หนีไปอยู่ประเทศสหรัฐอเมริกากับเสียโต้งนายกำพลตันสัจจาพลตำรวจเอกณรงค์มหานนท์อธิบดีกรมตำรวจจึงส่งพันตำรวจเอกประยูรโกมารกุลนานครเป็นหัวหน้าคณะพร้อมด้วยพันตำรวจโทรจนานาเจริญเป็นล่ามและพันตำรวจโทคงเดชชูศรีซึ่งดำรงตำแหน่งรองผู้กำกับการสืบสวนสอบสวนนครบาลเหนือเดินทางไปประสานงานกับเจ้าหน้าที่หน่วยเฉพาะกิจตำรวจสากลของสหรัฐอเมริกาจัดโรงแรมให้ที่พักเรียบร้อยเพื่อรอไปจับกุมตอนเช้าด้วยความใจร้อนของผมกลัวมันไม่อยู่แล้วจะทำอย่างไรผมตื่นเช้าจึงใส่ชุดวอร์มออกไปวิ่งออกกำลังกายเพื่อดูอพาร์ตเมนต์ที่นายโสกับเสี่ยโต้งพักอยู่บังเอิญไปถึงทั้งคู่ลงมาขึ้นรถขับออกมาเติมน้ำมันด้านหน้าอพาร์ตเมนต์พอดีคิดอยู่นานว่าหากปล่อยไปเดี๋ยวหนีเลยตัดสินใจเข้ายึดกุญแจรถเอาไว้ก่อนทั้งคู่โวยวายลั่นปั๊มผมเลยบอกไม่มีอะไรเราเป็นคนไทยเป็นตำรวจด้วยจะมาจับมึงทำเอานายโสยืนงงไม่คิดว่าจะเจอตำรวจไทยบ้าดีเดือดนั่งเครื่องบินมาตามจับถึงอเมริกาแต่ยังไม่ทันที่จะเข้าล็อกตัวตำรวจลอสแอนเจลิสยกกำลังมาพอดีจัดแจงรวบคู่ความทั้งหมดใส่กุญแจมือผลักเข้ารถไปโรงพักกว่าจะเจรจากันรู้เรื่องเล่นเอาเกือบชั่วโมงด้วยวิญญาณความเป็นนักสืบของเราแท้ๆพลตำรวจตรีคงเดชย้อนภาพแบบติดตลกอดีตนายตำรวจมือปราบชั้นครูยังเล่าเรื่องสมัยนั่งเก้าอี้ผู้กำกับการนครบาล 3คุมพื้นที่หลายโรงพักทำเลทองตั้งแต่ดุสิตสามเสนมักกะสันห้วยขวางชนะสงครามและพญาไท ที่ยุคนั้นบ่อนการพนันกำลังเลื่องชื่อโดยเฉพาะบ่อนปอประตูน้ำการเข้าจับกุมไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะเจ้าของบ่อนสร้างประตูเหล็กกั้นอย่างดีมีวงจรปิดจับตาดูความเคลื่อนไหวแถมมีตำรวจบางคนคอยเป็นสายข่าวพอจะรวมกำลังเข้าจับกลุ่มก็ข่าวรั่วอยู่เป็นประจำเขาเคยเสนอให้เดือนตั้ง 2-3 แสนแต่เราเอาไม่ได้เพราะขืนเอามีหวังเปิดกันเป็นตลาดนัดไม่เกรงใจตำรวจผมเลยบอกว่าเฮ้ยกูไม่เอานะกูไม่ยุ่งส่วนคนอื่นจะเอาสารวัตรนายสิบพลตำรวจใครจะเอาเรื่องของมันแต่อย่าให้มีเรื่องบางทีเราก็ทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นมันบ้างลำพังเราเองเป็นผู้กำกับคงไม่มีเงินไปแจกจ่ายลูกน้องได้มากขนาดนั้นแต่ก็มีผลงานจับกุมเดือนละหลายร้อยคนช่วงไหนชักแรงบอกให้หยุดต้องหยุดจะมีอะไรกับเด็กๆไม่ว่ากันให้หยุดต้องหยุด เลิกเป็นเลิกถ้าขืนขัดขืนก็อยู่ร่วมโลกกันไม่ได้พลตำรวจตรีคงเดชบอกแล้วก็มาถึงวันเหตุการณ์ที่เกือบจะกลายเป็นความบาดหมางระหว่างนครบาลกับกองปราบปรามที่นายพลตำรวจมือปราบชื่อดังท่านนี้ไม่เคยลืมวันนั้นมีคดีนักศึกษาพยาบาลโรงพยาบาลรามาธิบดีรับจ้างเฝ้าไข้แล้วกลับเข้าหอพักของโรงพยาบาลตอน 5-6 ทุ่มลงสถานีรถไฟจิตรลดาจะเข้าด้านหลังแต่ประตูดันเปิดต้องเดินลอดทางรถไฟไปเข้าด้านหน้ากลับเจอคนร้ายติดยาเสพติดแถวริมทางรถไฟยมราชลากไปข่มขืนเสร็จแล้วเอากระเป๋าตังไปด้วยมีบัตร ATM และเบอร์โทรศัพท์ต่อมาคนร้ายโทรศัพท์ไปหาเหยื่อถามว่าอยากได้บัตรคืนไหมให้เอาเงินมาไถ่ 20,000 บาทพยาบาลสาวไม่กล้าบอกใครเครียดมากคนร้ายยิ่งโทรมาเซาซีบอกถ้าไม่ให้จะเอาบัตรไปติดประกาศหน้าโรงพยาบาลเธอจึงไปปรึกษาอาจารย์ฝ่ายปกครองของโรงพยาบาลพามาหานายแพทย์สุชาติอินทรประสิทธิ์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลรามาธิบดีศิษย์เก่าโรงเรียนโยธินบูรณะรุ่นเดียวกันจึงพาผู้เสียหายและอาจารย์ฝ่ายปกครองเข้าหารือเป็นการส่วนตัวที่บ้านบอกมีเรื่องเดือดร้อนมากไม่ให้อื้อฉาวได้ไหมเป็นคดีขึ้นศาลเบิกความก็อายเขาผมก็เลยวางแผนต่อรองให้เหลือ 8,000 บาทเนื่องจากเป็นนักเรียนแพทย์ไม่มีเงินคนร้ายยอมตามข้อเสนอจึงนัดหมายกัน 5 ทุ่มเพื่อส่งเงินที่ด้านหลังสถานีรถไฟจิตรลดาผมนำกำลังฝ่ายสืบสวนโรงพักพญาไทไปซุ่มดักพอพยาบาลเห็นคนร้ายออกมาก็ส่งสัญญาณเอามือจับหูขวาว่าใช่แน่ตำรวจจึงวิ่งเข้าชาร์จมันวิ่งหนีไปตามทางรถไฟชักปืนลูกซองยิงใส่มาสารวัตรโกสินทร์หินเทาวิ่งกวาดไปยิงสวนตอบโต้กลับไปส่งผลให้คนร้ายตายคาที่ระหว่างกำลังชุลมุนพิสูจน์วิสามัญฆาตกรรมก็มีรายงานเข้ามาว่าบ่อนปอประตูน้ำถูกกองกำลังปราบปรามบุกจึงยกกำลังทั้งหมดที่อยู่ในที่เกิดเหตุเดินทางไปพร้อมทีมสนับสนุนจาก5โรงพักร่วม200นายไปล้อมอีกฝั่งอาคารที่พวกนักพนันเดินทะลุได้ผลสุดท้ายกว่ากองปราบปรามจะเจาะประตูเหล็กเข้าไปจับผู้ต้องหาได้แค่คนแถวนั้นเพียง18คนแต่ตำรวจท้องที่ที่ชำนาญจุดมากกว่าสามารถจับได้138คนการยื้อแย่งผู้ต้องหาของตำรวจ2หน่วยจึงเกิดขึ้น เนื่องจากผู้บังคับบัญชาฝั่งกองปราบปรามอ้างว่านครบาลชุบมือเปิบปะทะคารมกันพักใหญ่ก่อนรอมชอมตกลงนำผู้ต้องหาทั้งหมดไปดำเนินคดีลงประจำวันร่วมกันจับที่โรงพักพญาไทพอรถบัสขนนักพนันมาถึงหน้าโรงพักตำรวจกองปราบปรามกลับเอารถสายตรวจมาจอดขวางประตูและสั่งให้เอาผู้ต้องหาไปกองปราบให้หมดผมบอกไม่ได้เพราะเป็นเรื่องของผู้ต้องหาที่เราจับตามอำนาจหน้าที่กองปราบไม่มีสิทธิ์เอาผู้ต้องหาไปสอบที่อื่นเพราะยังไม่ได้เช็คว่าใครชื่ออะไรถ้าเกิดเอาไป10คนแล้วหายไป5คนใครจะรับผิดชอบเจ้าหน้าที่ตำรวจคอมมานโด50นายพร้อมอาวุธยืนคุมสถานการณ์เครียดขณะที่ฝ่ายนครบาลประสานเจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจ191ตามมาสมทบคืนนั้นถ้าปืนลั่นนัดเดียวสงสัยยิงกันเละบรรยากาศกำลังหน้าสิ่วหน้าขวานพลตำรวจตรีคงเดชเล่าว่ามีนายพลตำรวจคนหนึ่งนั่งรถเบนซ์แซงหน้ารถตำรวจสายตรวจเข้ามาจอดพอลงจากรถก็ตรงเข้ามาผลักอกผมบอกลือมาขัดขวางการปฏิบัติงานของเจ้าพนักงานผิดคดีอาญานะผมปัดมือทันทีบอกผมไม่ได้ตำรวจเจ๊กมาลื้ออ้วกับผมได้ไงผมเป็นตำรวจในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวคุณแหละเป็นใครใส่รองเท้าแตะมาลื้ออ้วกับผมนายพลตำรวจนอกเครื่องแบบท่านนั้นโกรธตัวสั่นเพราะโดนจวกต่อหน้าคนนับร้อยต่อหน้านักข่าวอีกหลายสำนักผมย้อนไปว่าคุณไม่รู้ข้อเท็จจริงคุณกลับไปเลยแต่ถ้าคุณจะเอาผู้ต้องหาไปแค่ล้อหมุนคุณจะรู้เองว่าอะไรจะเกิดขึ้นนายพลระดับผู้บัญชาการท่านนั้นสวนทันทีว่าคุณจะยิงผมเหรอผมบอกว่าไม่ได้ยิงแค่ว่าถ้าล้อหมุนแม้แต่นิดเดียวอะไรจะเกิดขึ้นไม่เชื่อคุณสั่งสิเอาให้รถเคลื่อนเขากลับไม่กล้าสั่งปากสั่นเดินงุนง่านขึ้นรถปิดประตูไปหารัฐมนตรีมหาดไทยใส่ไฟให้ย้ายผมภายใน 24 ชั่วโมงข้อหากระด้างกระเดื่องก้าวร้าวขัดขวางการจับกุมมีผลประโยชน์กับบ่อนการพนันคงคิดว่าผมไปขวางเพราะรับเงินอยู่ทั้งที่จริงมันคนละเรื่องกันมันเป็นเรื่องของศักดิ์ศรีมากกว่าอดีตมือปราบนครบาลชื่อดังพูดอย่างภาคภูมิใจเรื่องราวที่ตกเป็นข่าวครึกโครมคืนวันนั้นพลตำรวจเอกเภาสารสินอธิบดีกรมตำรวจเรียกเข้าไปชี้แจงข้อเท็จจริงมีการตั้งกรรมการสอบสวนก่อนมีคำสั่งว่าไม่มีความผิดให้ยุติเรื่องปรากฏว่าผมถูกอาฆาตมาตลอดพอนายตำรวจคนนั้นมีอำนาจจะเสนอย้ายผมจากตำแหน่งรองผู้การเหนือไปเป็นรองผู้การดับเพลิงแต่บอร์ดไม่เห็นด้วยที่จะย้ายมือสืบสวนมือปราบผมมีความเชี่ยวชาญทางด้านการสืบสวนปราบปรามไม่มีความรู้ด้านเทคนิคจะให้ไปอยู่ดับเพลิงไม่ได้จำเป็นต้องเอาคนที่มีความรู้ด้านดับเพลิงไปอยู่ผลสุดท้ายโหวตแล้วไม่ผ่านบ่อนดังประตูน้ำยังเป็นชนวนสำคัญให้มือปราบนครบาลต้องเผชิญหน้ากับเจ้าพ่อเมืองกรุงชนิดที่หัวหน้ามาเฟียใหญ่ในยุคนั้นต้องยอมสยบพลตำรวจตรีคงเดชบอกว่าบ่อนประตูน้ำหลังทลายกันมาหลายยกเม้งท่าดินแดงมาเช่าทำเป็นเจ้าของบ่อนมีปุ่นประตูน้ำกับนายแคล้วธนิกุลไปเล่นพนันเมื่อแทงถูกเอาแต่เสียลงบัญชีไว้ พอหนักเข้าเลยทะเลาะกันมีผู้ใหญ่ระดับนายทหารนัดเคลียร์ให้ไปเจอกันที่ลานจอดรถหลังบ่อนประตูน้ำเจ้าพ่อเมืองหลวงขนกำลังไป 3-4 คันรถส่วนใหญ่เป็นตำรวจทหารฝ่ายตรงข้ามมีสหขณะที่อีกกลุ่มเอานักเลงจากเมืองชลบุรีเตรียมฉากกันให้รู้ดำรู้แดงไปข้างหนึ่งตำรวจได้ข่าวพอดีจึงยกกำลังไปซุ่มพอนายแคล้วกับพวกมาจึงตัดสินใจปิดล้อมตรวจค้นจับกุมทั้งลูกพี่และลูกสมุนดำเนินคดีข้อหาอาวุธปืนและซ่องโจรนำควบคุมตัวไปขังไว้สน.ดุสิตมีนักการเมืองนายทหารคนดังวงการมวยมาเยี่ยมกันเต็มโรงพักเราบอกแคล้วว่าที่จับครั้งนี้เพื่อสั่งสอนไม่ให้ซ่าในพื้นที่นี้คนที่ใหญ่ที่สุดคือผู้กำกับนักเลงจะมาใหญ่กว่าตำรวจได้อย่างไรเจ้าพ่อตัวจริงคือกูไม่ใช่มึงถ้าจะมาแบบนอบน้อมถ่อมตนถ้อยทีถ้อยอาศัยเราไม่ว่าเล่นมากลางใหญ่กว่าอย่างนี้อยู่ร่วมโลกกันไม่ได้เจ้าพ่อใหญ่คนดังก้มหน้ารับปากยอมเลิกราหลังจากนั้นเพียงแค่3 เดือนเขาไปจัดงานวันเกิดจัดเวทีใหญ่ยิ่งกว่าเวทีคอนเสิร์ตขึ้นไปร้องเพลงพี่มีแต่ให้ร้องเสร็จคงเมาประกาศลั่นว่าถนนสายนี้กูยังเดินไม่ได้หากไอ้คงเดชยังมีชีวิตอยู่กล้าประกาศบนเวทีต่อหน้าแขกนับร้อยมีลูกน้องมาเล่าให้ฟังผมยังนั่งคิดเล่นๆเลยว่าโจรมันจะฆ่าตำรวจหรือตำรวจจะฆ่าโจรดีวะนายพลมือปราบล้ำลึกเหมือนเหตุการณ์เพิ่งผ่านมาไม่นานไม่กี่เดือนต่อมาก็ถึงวันดับเจ้าพ่อเมืองหลวงแคล้วธนิกุลถามว่าประทับใจการสืบสวนคดีไหนมากที่สุดตำรวจนักสืบรุ่นเก่าตอบไม่ลังเลว่าเป็นคดีสังหารนายแสงชัยสุนทรวัฒน์ผู้อำนวยการอสมทที่สืบสวนกันมานานมีตำรวจหลายหน่วยระดมกันทำแต่ด้วยความฟุกของนครบาลโดยการขยายผลมือปืนจากคดียิงเจ้าของร้านขายเครื่องสุขภัณฑ์ท้องที่สน.บางชันกระทั่งประสบความสำเร็จพิชิตคดีประวัติศาสตร์เมื่อปี 2539 ชนิดที่นายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ยังจะไม่เชื่อเพราะพวกเขาสืบกันแทบพลิกแผ่นดินประทับใจที่ร่วมกันทุ่มเททำงานตามกันมาตลอดอีกคดีคือมือปืนยิงแพทย์หญิงนิชรีมกรสารรู้แต่แรกว่าใครเป็นคนบงการแต่ต้องใช้เวลาสืบสวนไล่หาพยานหลักฐานกว่าจะตามจับกุมกลุ่มมือปืนก่อนสาวไปถึงนายสุขุมเชิดชื่นอดีตสวผู้จ้างวานได้เป็นผลสำเร็จเชื่อไหมว่าก่อนจะถึงจุดไคลแม็กซ์วันจับผู้ต้องหาสมเด็จพระเทพเรียกผมเข้าเฝ้ารับสั่งว่าคนตายเป็นอาจารย์ฉันเองนะทุกคดีทำกันได้แล้วทำไมคดีนี้เอาไม่ได้ก็รู้ๆกันอยู่ไม่ใช่เหรอช่วยกันหน่อยนะหากยังจับคนร้ายไม่ได้อีกหน่อยก็จะกำเริบก่อคดีอื่นอีกมากมาย ผมกลับมานอนคิดหนักเลยแล้วถึงเรียกลูกน้องทั้งหมดประชุมบอกต้องทำงานถวายชีวิตเอาตัวมาดำเนินคดีให้ได้ ในที่สุดก็ประสบความสำเร็จทั้งหมดคือตำนานแค่เศษเสี้ยวของชีวิตอดีตนักสืบมือปราบนครบาลชื่อดังที่ไม่เคยสยบก้มหัวให้แก่อิทธิพลเถื่อนคงเดชชูศรี